ดวงอาทิตย์จะลงแล้วนะจะตก
ง่ายนี่
ไปดูนี่อะไรวะ
ดูก้อนหินนั่นนะ
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะ ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะ นะดู มันตกหายไปแล้ว <laughs> เนี่ยตกหายไปแล้ว หายไปแล้วนะ
อยู่หลังเขาเขา
สมัยก่อนเขาว่า ดวงอาทิตย์มันนั่นน่ะนะโลกมันแบน
ทำไมอ่ะ
เอาก็ดวงอาทิตย์มันตก แล้วเรือเวลามันอยู่ไกลๆแล้วมันก็จะหายไปเห็นไหม พอพ้นสุดสายตาของเราแล้วมันก็จะเรือมันก็จะหายเขาว่าตกขอบโลกไปแล้ว เห็นไหมตกดวงอาทิตย์ตกไปแล้วนะ